เฮ้ยน้ำตาสิออกพี่น้องเฮา คือเห็นปีไก่ ปีไก่นะครับผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก หน้าสองไฮนี่บ่ได้เขาจักเม็ดครับนี่ นี่สองไฮนี่ หน้าเฉพาะสองไฮนี่กินพื้นที่ไปครึ่งหนึ่งนะครับ กินพื้นที่ไปสามไร่กว่าผุนเด้พี่น้องเฮาสองไฮนี่ สามไร่กว่านะ แต่ว่าทั่วฉีกกระเตือกแปรขึ้นหมดทั้งสองไฮนะครับผม บ่ได้เขา ก็เหลือหน้าอยู่สองไฮไฮนี่กับไฮทั้งไตนะครับผม ก็ได้เท่านั้นแต่ว่าปีนี้นี่โทษที่ โทษที่ปีนี้โทษเถาะสังสังนะครับผม <laughs> เบิ่งเอาโลดพุ่นละ นี่อาทิตย์หน้าก็สิเอาแล้วเด้อพี่น้องเฮาเหลืองแล้วข้าวเจ้าหอมมะลิ นะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะมีใบขาวใบหยังแน่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเฮาซ้ำนี่รับได้